สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCBL อยู่กับผมเจหรือว่าครูใจปืนลีนะครับ <c oughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า,าการที่จะเอาเชียงตุงเข้ามาร่วมกับประเทศไทยนั้นมันไม่คุ้มนะครับคือมันมีคนไทยหลายคนนะครับที่ไปคอมเมนต์เวลาที่เป็นคลิปของสาวเชียงตุงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเวลาที่ผมพูดถึงเรื่องของเชียงตุงนะครับก็บอกว่า เชียงตุงอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของไทยกลับเข้ามาร่วมกับไทยเหอะกลับเข้ามาอยู่กับไทยเหอะนะครับไม่รู้ว่าไอ้ที่คนที่ไปคอมเมนต์อ่ะมันเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบจริงจังหรือว่าไปคอมเมนต์แบบเล่นๆนะครับอ่าคืออยากอ่คือเห็นสาวสวยแล้วอยากจะเข้ามาร่วมคิดการนั้นหรือเปล่าแต่คือคอมเมนต์เนี่ยมันได้รับความนิยมแล้วก็ยิ่งนับวันไปมันยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ในแบบมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรดีมันมีมุมมองหลายๆอย่างนะครับแต่ในมุมมองของผมอะผมมองว่าอยากให้เชียงตุงเข้าร่วมกับประเทศไทยเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของทําไมผมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับถ้าพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมภาษาการพูดหลายอย่างเนี่ยเชียงตุงเนี่ยมันไม่เหมือนมันถึงแม้ว่ามันจะอยู่กับในรัชานหรือว่าอยู่กับคนไทยใหญ่แต่มันไม่เหมือนกับ เป็นลัทของคนไทยใหญ่เพราะว่าคําพูดคําจาเนี่ยมันเหมือนของภาคเหนือเตะเหมือนของเชียงใหม่แบบแทบบจะร้อยเปอร์เซ็นเลยนะครับแล้วก็ภาษาเขียนกน็แทบบแทบบจะเป็นภาษาล้านนาแบบดั้งเดิมเลยเพราะฉะนั้นการที่จะมาเข้าร่วมกับทางภาคเหนือทางเชียงใหม่พวกนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าทําไมผมถึงบอกว่าอยาเข้ามาร่วมกับประเทศไทยเลยผมห่วงหรือเปล่าผมอยากให้อยู่กับพม่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าผมก็อยากให้เขาได้ดีแหละเพราะว่าการที่อยู่กับพม่ามันก็มีแต่กับการกดขี่ให้เชียงตุงเนี่ยโจมลงไปเรื่อยๆมันไม่ได้พัฒนาอะไรเท่าที่ควรนะครับซึ่งทําไมผมถึงไม่ให้เข้าร่วมกับไทยใช่ไหมครับผมก็มีเหตุผลนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ใช่ผมเขาข้างคนไทยอย่างนั้นะแต่ผมเขาข้างคนไทยนะทำไมใช่ไหมลองฟังดูหนึ่งเนี่ย <c oughs> แผ่นดินเชียงตุงเนี่ย มันอยู่ในรัชานมันอยู่ใกล kind of ้กับภาคเหนือจริงแต่มันไม่ได้ติดกับภาคเหนือของไทยเพราะฉะนั้นเชียงตุงเนี่ยมันมีมันมีเมืองเมืองอื่นเข้ามากั้นอีกมันมีเมืองเมืองอื่นเข้ามากั้นระหว่างไทยกับเชียงตุงอีกอยู่ตรงกลางอีกเพราะฉะนั้นเชียงตุงเนี่ยมันไม่ได้ติดกับไทยพอมันไม่ติดกับไทยแล้วเนี่ยพอพอมันไม่ติดกับไทยแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเชียงตุงเนี่ยเขาทาประชามิติเข้าร่วมกับประเทศไทยจริงๆใช่ไหมครับหมายถึงว่าคนไทยจะมีแผ่นดินเพิ่มอีกรัฐหนึ่ง ที่เป็นเมืองที่ใหญ่มากๆแต่ว่ารัฐนั้นน่ะมันอยู่ห่างจากประเทศแม่หรือว่าเอ,อแผ่นดินแม่ไปตั้งเยอะมากแล้วก็มีแผ่นดินที่กัน้นเพราะฉะนั้นข้อเสียของมันก็คือถ้าสมมติว่าคนไทยคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเชียงตุงตรงนั้นซึ่งเป็นประเทศของตัวเองเนี่ยคนไทยต้องทาพาสปอร์ตครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผ่นที่กั้นตรงนั้นอ่ะมันเป็นละชาน อ่าเป็นละชันก็คือเป็นอีกประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่คุณจากประเทศไทยแล้วจะไปเที่ยวเชียงตงุงซึ่งเป็นรัฐของคุณเนี่ยคุณต้องทำพาสปอร์ตอ่าเข้าใจใช่ไหมทั้งที่เป็นประเทศเดียวกันแต่คุณต้องทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปเที่ยวตรงนั้นแล้วคนฝั่งนั้นอ่ะจะเข้ามาเที่ยวประเทศแม่แผ่นดินแม่คุณก็ต้องทำพาสปอร์ตเข้ามาเพราะว่ามันมีแผ่นดินกั้นไว้อยู่มันมีรัฐอื่นกั้นไว้อยู่นะครับหรือถ้าสมมติว่าคนไทยอยากจะส่งอ่าของกินเข้าไปใช่ไหมครับ ไปที่เชียงตุงซึ่งเป็นของไทยเพราะฉะนั้นนะะ่ะคนไทยที่อยู่ฝั่งเนี้ยคนไทยที่อยู่ฝั่งเชียงตงุงอ่ะต้องจ่ายภาษีที่มันแพงกว่าทําไมถึงจ่ายแพงก,กว่าเพราะว่ามีลัดอื่นเข้ามากันการขนส่งเนี่ยมันต้องมันก็ต้องส่งผ่านรัดอื่นใช่ไหมครับมันต้องส่งผ่านประเทศอื่นเท่ากับว่าของประเทศไทยเนี่ยสมมติว่าเราขายอยู่15บาทแต่ถ้าไปถึงตรงนั้นอะ่ะอาจจะเป็น20หรือว่า25เพราะว่ามันต้องจ่ายภาษีศุลกากรที่เราต้องส่งข้ามไปอีกประเทศหนึ่ง อ่าใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ฝั่งนูงน้นน่ะอาจจะได้กินของแพงกว่าอ่าแล้วคิดว่าเขาฝั่งนั้นจะยอมไหมเขาก็ไม่ยอมแล้วคนที่อยู่ฝั่งไทยก็เออทาไมเราต้องเวลาเราจะไปเที่ยวประเทศของเราเองเ่ะเราต้องทาพาสปอร์ตอ่าใช่ไหมคือมันก็แผ่นเป็นแผ่นดินเราอะ่ะอันเนี้ยจะเป็นความยุ่งยากที่แบบปวดหัวมากๆสําหรับคนไทยถ้าถามถ้าบอกว่าเรื่องนี้มันปวดหัวแล้วใช่ไหมครับมันอีกมีอีกข้อหนึ่งที่มันปวดหัวมากๆกก็คือ คนไทยเนี่ยต้องจัดสรรงบประมาณอย่างมหาศาลเข้าไปพัฒนาที่เชียงตงุงถ้าถามว่าเชียงตุงมันจเจริญไหมมันจเจริญครับมันจเจริญในระดับของพมา่าถ้าถามว่ามันตามไทยทันไหมมันไม่ทันมันก็จะคือเขาเรียกว่าอะไรล้าหลังกว่าประเทศไทยอยู่ประมาณ2 0 30ปีอะ่ะเท่าที่ผมเคยไปมาผมไปมาแล้วนะอหลายๆอย่างอ่าพัฒนานุปัตภคแบบขั้นแบบพื้นฐานแบบถนนขนทางพวกเนี้ยถ้าถามว่าดีไหมสําหรับฝั่งนู้นมันก็ดีแต่ถ้ามาเทียบกับ เขาเรียกว่าอะไรเดียถ้ามาเทียบกับฝั่งไทยอ่ะมันมันก็ยังถือว่ายังไม่ได้มาตรฐานของประเทศทยเพราะประเทศไทยถนนดีมากถนนดีมากหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกดีมากซึ่งฝั่งนู้นยังไม่มีเพราะฉะนั้นคนไทยต้องเฉียงงบไปเฉียงงบไปอีกเยอะมากเพื่อที่จะไปพัฒนาตรงนั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่รัฐแบบเล็กๆด้วยนะเชียงตุงไม่ใช่รัฐแบบเล็กๆเป็นรัฐที่ใหญ่มากรัฐที่ใหญ่มากเป็นในเชียงตุงเนี่ยเป็นรัฐที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นคนไทยต้องเชื่อต้องเชื่องบไปอีกประมาณหนึ่งเยอะมากไปไม่ว่าทางด้านของศาสนาสในด้านของศาสนารัส,สุขในด้านของการศึกษาหลายสิ่งหลายอย่างคนไทยต้องแบ่งงบจากประเทศไทยไปเยอะมากนะอ่าก็นี่แหละมันมีแค่2ข้อที่ผมไม่ให้เข้าร่วมเพราะฉะนั้นคนไทยต้องกลับมาย้อนอ่าถ้าจะอยากให้เข้ามาร่วมจริงๆใช่ไหมครับต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่าเออมันคุ้มไหมกับ เ้อเสียสองข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันคุ้มไหมที่เราจะได้รัดรัดหนึ่งเข้ามาเพิ่มอม,มันคุ้มหรือเปล่านะครับก็อยากให้ย้อนกลับไปกระดูซึ่งบางคนก็บอกเขาก็คอมเมนต์เล่นๆแหละอะอย่าไปคิดอะไรมากแต่มันก็มีคนที่คิดมากจริงๆมันมีคนคิดมากจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็ให้ถือว่าผมออกมาพูดเล่นๆก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับฟังเป็นความรู้ไปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดติดตามกันเยอะๆให้ถึงแสนซับนะครับ ผมจะได้ถ้าถึงแสนทราบเราจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกเนะเพราะว่าตอนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ